สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
มาดูที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของเจมส์แม็กอาร์ตี้ฟอเรสต์พยายามอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญาแม็กอาร์ตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแม้ยังได้รับข้อเสนอจากสโมสรต่างๆที่สนใจคว้าตัวเจมส์แม็กอาร์ตี้แต่ทว่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ยังพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางตัวรุกวัย 22 ปีของเรือใบสีฟ้าตามรายงานของสกายสปอร์ตแม็กอาร์ตี้นะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับถ้าเกิดว่าฟอเรสต์นั้นเงินถึงก็จัดมานะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่ากิฟไว้ยังอยู่นะตอนนี้นะครับเอามาแลกกันเลยดีกว่าก็น่าสนใจนะครับในดีลของเจแม็กอาร์ตี้ตอนนี้เขายังอยู่เยอรมันนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่เขาได้เดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ปัจจุบันนะครับน่าจะอยู่ที่ดอร์ทมุนด์แล้วนะครับก็รอดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยเจแม็กอาร์ตี้จะกลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกหรือว่าจะเล่นอยู่ที่เยอรมันอันนี้ก็ต้องมาติดตามนะครับข่าวแม็กอาร์ตี้เนี่ยยังมีให้ได้ฟังกันเกือบทุกวันถึงความเคลื่อนไหวของเขา แล้วก็ตอนนี้นะครับฟอเรสต์นะครับอยากได้เขาเป็นอย่างมากอยากได้ตัวสั่นเลยนะครับมาดูข่าวต่อมาเป๊ปไฟเขียว4แข้งอำลาเรือใบได้มีใครบ้างที่แฟนๆแมนซิตี้อย่างพวกเรานะครับ คิดเสียดายบ้างกับผู้เล่น4คนที่เป๊ปกัวเดียล่านั้นอนุมัติให้สามารถย้ายออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้คนแรกนะครับก็คืออินคายกุนโดกันคนที่2มีแจ็คเกลิตคนที่3นะครับมีคาวินฟิลิปและคนที่4มีเจแม็กอาร์ตี้ส่วนตัวแอดมินนะครับเสียดายเจแม็กอาร์ตี้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าต้องอำลาเรือใบสีฟ้าไปอย่างที่ว่านะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่า แม็กอาร์ตี้เนี่ยจะได้ไปหรือเปล่าส่วนแจ็คกิลิตรวมถึงคาวินฟิลิปเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเป๊ปกัวเดียล่าแล้วและอีกคนหนึ่งนะครับอินคายกุนโดกันนะครับถือว่าเป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อนะครับเป็นช่วงท้ายของอาชีพของเขาแล้วด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยข่าวก่อนหน้านี้รายงานว่าเขาจะแขวนสตั๊ดที่แมนซิตี้แล้วก็จะผันตัวเป็นผู้ช่วยโค้ชของเป๊ปกัวเดียล่าอันนี้จริงเท็จยังไงก็ต้องติดตามกันยาวๆยังมีเวลานะครับมาดูข่าวต่อมาซิตี้ปิดดีลโอลิเวอร์กลางจากไกลพร้อมเลวี่กลางจากวิลล่าเด็กอายุน้อยเข้ามาอีกแล้วนะครับโรมาโน่รายงานนะครับยืนยันว่าแมนซิตี้เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเด็กสเตอร์โอลิเวอร์รวมถึงมิดฟิลด์ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับปิดดีลคว้าตัวเฟรดดี้รอรีกองกลางดาวรุ่งดีกรีกัปตันทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 17 ปีของแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคนนี่นะครับปัจจุบันนะครับแมนซิตี้ก็คว้าผู้เล่นที่มีอายุ 17 18 19 มาประมาณ 5 คน 6 คนแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นแผนในระยะยาวของแมนซิตี้ ที่จะปั้นเด็กที่มีพรสวรรค์เหล่านี้นะครับขึ้นมาเป็นตัวหลักในอนาคต ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเบียดขึ้นเป็นตัวหลักได้เนี่ยก็ยังขายได้กำไรนะครับก็ต้องมาดูกันต่อนะฮะมาดูอีกหนึ่งข่าวนะครับแชร์กี้ลั่นอยากเป็นคนปั้นฮาแลนด์ยกเป๊ปคือกุนซือในฝัน ลายานแชร์กี้มิดฟิลด์ของแมนซิตี้ตั้งเป้าชัดเจนว่าอยากจะก้าวขึ้นเป็นเครื่องจักรแอสซิสต์ภายใต้การดูแลของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและมองว่าการประสานงานกับเออร์ลิงฮาแลนด์จะเป็นกุญแจสำคัญพาเรือใบพุ่งชนความสำเร็จเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับผมเป๊ปเนี่ยคือสุดยอดผู้จัดการทีมของโลกหรืออาจจะดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยด้วยซ้ำความฝันของผมเนี่ยฝันมาตลอดว่าอยากเล่นให้เขาและแน่นอนผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้ลงสนามร่วมกับฮาแลนด์คนแบบเขายิงประตูได้จากทุกจังหวะและผมมั่นใจว่าผมจะช่วยให้เขาทำประตูได้มากมายขึ้นแน่นอนผมตั้งตารอไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะลงสนามในสีเสื้อแมนซิตี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลที่เอติฮัดและพิสูจน์ให้เห็นว่าผมพร้อมแล้วกับบทบาทนี้นี่ก็เป็นคำกล่าวของลายานแชกี้ที่ได้พูดถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็พูดถึง ตัวเองนะครับว่าจะเป็นเครื่องจักรแอสซิสต์ให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ยิงประตูอย่างมากมายแน่นอนนะครับ ซึ่งโปรแกรมต่อไปของแมนซิตี้นะครับจะเป็นการอุ่นเครื่องนัดแรกด้วยการบุกไปเยือนปาเลโมวันที่ 9 สิงหาคมนี้ในแมตช์ฉลองครบรอบ 125 ปีสโมสรเก่าแห่งเกาะซิซิลีในศึกแองโกปาแลมิตันโทฟี่นี่นะครับก็เป็นข่าวของรายานแชกี้นะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ